วันนี้วันอังคาร 3 มีนา 2558 นะครับ อยู่ที่ ถนนนะฮะในส่วนของรอบเขาสามมุกอำเภอ เมืองชลบุรีนะครับ อันนี้ก็เป็นเขาสามมุกเป็นถนนรอบล่างนะฮะ 6 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็มี รถ ประชาชนนักท่องเที่ยวมาจอด นั่งคุยกันนะฮะพาลูกพาหลานมาเที่ยวนะครับ นี่เห็นไหมเขาสามมุกนะครับ นะจักรยาน ทีมดังเลยนะครับ นะฮะไบเน็ต Life and Living นะฮะ เย็นๆนี้ก็มีคนที่นิยมปั่นจักรยานออกกำลังกายทั้งเพื่อการกีฬาและออกกำลังกายลดน้ำหนักก็มาขี่จักรยานนะฮะ วันนี้ผมเอาเสือหมอบ รถน้องชายมานะครับ คันนี้โนเนมไม่มียี่ห้อ รถไต้หวันอลูนะครับอะไรธรรมดาธรรมดา เอามาขี่ เป็นครั้งแรกนะครับที่ขี่ รถเสือหมอบ ล้อ700นะครับ สภาพยาง ไม่ดีละ ยางไม่ค่อยดีละนะฮะต้อง หลังการปั่นแล้วเช็คสภาพรถสภาพยาง โซ่มันเฟืองอะไร อันนี้ยางหลังเพิ่งเปลี่ยนยางในมา อะไหล่ธรรมดาเลยนะฮะ Shimano SIS ธรรมดาเลย ก็ปั่นขึ้นเขาสามมุกได้ จานหน้ามันมี2ใบแล้วก็ใช้ใบเล็กได้นะฮะ ใบหลังก็ใช้ใบใหญ่ใบใหญ่สุด ก็ขี่ขึ้นมาได้นะครับ เกียร์เป็นอย่างนี้เนี่ย นี่จานหน้า อันนี้หลัง มีมือเบรกช่วยนะครับ อันนี้นอกจากเบรกปกติแล้วก็เบรกช่วยกรณีที่เรามือจับแฮนด์ตรงนี้แล้วก็ใช้เบรกตรงนี้ได้ ถ้ามือเราจับดอกนี่ก็จับได้ นี่จับตรงนี้ก็พอได้อยู่ ก็ขึ้นทางชันนะครับฝั่งที่ชันยาว ขึ้นมาได้เลยนะฮะทีเดียวถึงเลย แต่ว่าพอจะถึงข้างบนแล้วกำลังขาผมมันไม่พอนะต้องยืนโยก ยืนโยกก็ช่วยได้เยอะเลย อากาศดีเลยนะครับ 6 โมงเย็น เสียงคลื่นทะเลซัดสา โขดหินข้างล่าง ตรงริมเขาสามมุกนะครับ ไกลๆทางนู้นคือแหลมแท่นนะฮะเราลองซูมดูครับ นั่นแหละแหลมแท่น เห็นไหมไกลๆแหลมแท่น ตะวันสะท้อน สีน้ำทะเลเป็นสีส้มเลยนะครับ ในกล้องกับในภาพจริงที่เห็นเนี่ยในภาพจริงที่เห็นมันส้มกว่าในกล้องนะครับ น้ำทะเลก็ออกเป็นเขียวมากกว่า ในกล้องมันออกอมเทาๆนะครับ โอเคแล้วล่ะ เดี๋ยวจะไปขึ้นเขาสามมุก อีกด้านหนึ่งที่มันขึ้นง่ายกว่านะ แทงแบบนี้พับไปพับมา2 ทีถึงเลย นี้ขึ้นง่ายกว่าแต่ใช้พับเอา ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ห่างจักรยานมา8 วันนะครับ มาขี่ใหม่ก็เหมือนกำลังมันถดถอยลงไปนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค นี่ รถโนเนมไต้หวันก็ถึงนะ โนเนมเลยไม่มียี่ห้อ อะไรธรรมดาด้วย เกียร์ก็เกียร์ธรรมดา ติดไฟหน้า กระพริบมันจะประหยัดไฟกว่า อันนี้กระพริบช้า อันนี้ก็ดับ ข้างหลัง มันจะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรมันเป็นแท่งแก้วแล้วเรือนแสงแล้วใส่แบตเตอรี่อยู่ข้างในนะครับ กดเข้าไปปึ๊บอันนี้ติดแล้วนะครับ จะกระพริบ เป็นสีแดงนะฮะก็คือมันจะชัดกว่านี้นะครับ กดอีกทีอ้าวปึ๊บมันจะติดคาเลยนะครับ ติดอีกทีก็ดับ อันนี้ก็พริบ ในติดคาเลยจะกินกระแสหน่อย แล้วก็ดับเลยนะฮะ โอเคครับ